สวัสดีค่ะ Artex Electronics นะคะ วันนี้กลับมาเจอกับวันอีกครั้งในช่วงของรีวิวสินค้านะคะ วันนี้วันมาในส่วนของตัวท็อปของ Artex เลยว่ามีอะไรบ้าง มาที่ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ เป็นในส่วนของเครื่องฟอกอากาศในบ้านนะคะ รุ่นนี้เขาบอกเป็นว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดสำหรับ Artex เลย ไม่ว่าจะใน Shopee หรือใน Lazada นะคะ เป็นตัวที่ลูกค้าหลายๆท่านให้ความนิยมนะคะ อันดับแรกเลยที่ลูกค้าชอบก็คือไซส์เล็กกระทัดรัด รูปทรงดีไซน์ที่ออกมาแบบเรียบหรูดูโฉบเฉี่ยวนะคะ และที่สำคัญก็คือรุ่นนี้นะจ๊ะ สามารถใช้ได้กับสภาพห้องที่สูงสุดได้ถึง สิบหก ตารางเมตรนะคะ ทุกรุ่นของ Artex ค่ะ สำหรับตัวเครื่องฟอกอากาศในบ้านนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ กรองฝุ่นที่มีขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงขนสัตว์ขนแมวได้เช่นกันนะคะ รุ่นนี้ค่ะก็คือจะมีไส้กรองอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเปิดได้เลย ไส้กรองนะคะจะอยู่แบบนี้ข้างล่างนะคะ ให้ดูว่าไส้กรองนะคะเป็นไส้กรอง สาม ชั้นนะคะ จะมีในส่วนของเฮปป้าคาร์บอนแล้วก็สปอนนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกรอง กรองอากาศได้ดี แล้วก็กรองฝุ่นได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะคะ การใช้งานก็คือเก็บไส้กรองได้เลยนะคะ และที่สำคัญรุ่นนี้พิเศษกว่านั้นอีกคือ สามารถใส่น้ำหอมอโรมาหยดไปที่ช่องนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าหลายๆคนชอบ ใครชอบกลิ่นไหนแบบไหนสามารถหยดไปได้เลยนะคะ สินค้ารุ่นนี้นะคะ เรารับประกันอยู่ที่ สอง ปีนะคะ ส่วนสำหรับไส้กรองมีอายุการใช้งานอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะคะ แนะนำว่า สามถึงหก เดือน ให้นำตัวไส้กรองถอดออกมาทำความสะอาด อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูในเรื่องของการดูดฝุ่นก่อนนะคะ การดูดของเขาก็คือจะมีช่องดูดแบบนี้นะคะ ด้านหลังและด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้น เวลาที่เขาดูดอากาศเขาจะดูดทั้งสองฝั่งนี้ด้านหน้าและด้านหลัง แล้วก็อากาศที่สะอาดเข้ามาที่ด้านบนนะคะ เรามาดูในเรื่องของตัวปุ่มต่างๆก่อน ต้องบอกว่าเป็นปุ่มสัมผัสนะคะ ที่สามารถสัมผัสได้เลยแบบนี้ และที่สำคัญการเปิดการใช้งานนะคะ ก็คือ เปิดการใช้งานได้เป็นปกติ แต่ว่าลูกค้าสามารถเสียบไฟไว้ได้ตลอดเวลาทุกครั้งที่ใช้งานนะคะ ก็จะมีเป็นปุ่มง่ายๆเลยค่ะ ปุ่มการใช้งานแบบง่ายๆ คือมีปุ่มเปิดและปิดนะคะ แล้วก็จะมีปุ่ม speed ของพัดลมค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ระดับของ speed พัดลมนะคะ อันนี้จะเป็นระดับแรงนะคะ ระดับ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ และที่สำคัญจะมีในส่วนของปุ่มเปิดปิดไฟด้วยนะคะ เปิดปิดได้เลย แล้วก็จะมีปุ่มตัวล็อกหน้าจอนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าหน้าจอของเราเป็นระบบสัมผัสที่ทัน อ่า เป็นปุ่มที่ เป็นปุ่มสัมผัสนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการล็อกหน้าจอค่ะ ก็คือสามารถกดค้างไว้ได้เลย ไม่เกินสามวินาทีนะคะ หลังจากนี้ก็คือจะกดปุ่มไหนไม่ได้แล้วนะคะ หากต้องการเปิดก็คือเปิดแบบนี้ได้เลยเหมือนเดิม อ่ะ ก็จะใช้งานได้เลยนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้ เรียกได้ว่ารุ่นนี้คือลูกค้าหลายๆคนก็คือชอบนะคะ รุ่นนี้ราคาสงวนอยู่ลิขสิทธิ์ก็คือไม่เกิน หนึ่งพัน เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่เกินนี้นะคะสำหรับในช่วงของโปรโมชั่นนะคะ เรามาดูที่ตัวต่อไปค่ะ จะเป็นตัวไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงก็คือเป็นรุ่น Air X นะคะ รุ่นนี้ก็คือจะใช้ได้อยู่ที่สภาพอากาศ อ่า สภาพของห้องนะคะ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ตารางเมตรนะคะ รุ่นนี้คือการใช้งานใช้งานได้แบบ อ่า คล้ายๆกับรุ่น Air Mini แต่ความพิเศษพิเศษกว่านั้นค่ะ คือจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ ซึ่งจะแสดงสถานะของ อ่า ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ว่าสภาพอากาศห้องณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงนะคะ หลังจากกดปุ่มเปิดปิดแล้วนะคะ แสงไฟจะโชว์แบบนี้สลับสีกันทั้งหมด สาม สี คือสีน้ำเงิน สีส้ม และสีแดงนะคะ เขาจะโชว์อย่างนี้โดยประมาณไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูเรียบหรูนะคะ โค้งมนที่สำคัญคือป้องกันในเรื่องของน้องๆ แล้วก็ตัวของลูกค้าเองไม่ให้เกิดการกระแทกหรือการบาดเจ็บได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของไฟต่างๆ หรือแม้กระทั่ง speed พัดลม ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม speed นะคะ เหมือนกัน เปิดปิดไฟได้เช่นกันค่ะ เวลาที่เราใช้เวลานอนพักผ่อนตอนกลางคืน ก็คือเปิดปิดได้เลยนะคะ ล็อกไว้ได้เลยเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คือรุ่นนี้เวลาที่เขาดูดฝุ่นก็คือจะดูดที่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็ฟอกอากาศข้างบนออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของตัวไส้กรอง จะเป็นไส้กรองแบบสามชั้นแบบนี้นะคะ ทำไมมันสลับด้านอ่ะ ทำไม ส่วนตัวไส้กรองจะเป็นไส้กรองสามชั้นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของ เฮปา คาร์บอน แล้วก็สปอนเหมือนกันนะคะ สินค้าเรารับประกันอยู่ที่ สอง ปีค่ะ แล้วก็อายุการใช้งานของไส้กรองจะอยู่ที่ หนึ่ง ปีเช่นกันนะคะ บอสแกจะหลับปะ
ใช่ครับ
<laughs> เหมือนจะหลับเลยอ่ะ อ่ะ โอเค หนึ่งตัวผ่านไป รถยนต์บ้างนะคะ ไม่ใช่ว่า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาแล้วเราจะป้องกันเพียงแค่ในบ้านนะคะ ในรถเราก็ต้องป้องกันเหมือนกัน ถามว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามาได้ไหม เข้ามาได้แน่นอนค่ะ ก็คือเข้ามาจากเวลาที่เราเปิดปิดประตูหรือกระจกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์นะคะของแบรนด์ Artex Electronics นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะตอนนี้นะคะ ความพิเศษและความแตกต่างแตกต่างกันในเรื่องของอันดับแรกเลย ก็คือในเรื่องของรูปทรงนะคะ แบบนี้รุ่นแรกจะเป็นซีรีส์แรกจะเป็นทรงกระบอกนะคะ ก็คือเอ่อสามารถที่จะ เอาไหมเอาออกนะ แล้วก็ไปตัดเอาบอกว่า รุ่นนี้จะเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ เป็นตัวซีรีส์แรก ส่วนตัวนี้จะเป็นซีรีส์สามนะคะ รูปทรงก็จะเล็กลงมานิดหนึ่งนะคะ ความแตกต่างกันคือต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้มีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ แต่ส่วนรุ่นนี้จะไม่ได้มีแบตเตอรี่ในตัว และที่สำคัญ รุ่นนี้สามารถใส่แผ่นน้ำหอมได้ด้วยนะคะ ก็คือแผ่นน้ำหอมจะอยู่ด้านล่าง ลูกค้าสามารถเปิด แล้วก็ใส่แผ่นน้ำหอมที่ตรงช่องนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ไส้กรองเหมือนกันค่ะ เป็นไส้กรองที่ กรองสามชั้นเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นที่มีขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะคะ ก็คือ อ่า ถ้าเป็นตัวรุ่นของตัวซีรีส์แรก ซีรีส์สอง ขอโทษ เป็นซีรีส์สาม ลูกค้าจะต้องเสียบสาย ยู เอส บี เอาไว้ตลอดเวลา แต่ส่วนถ้าเป็นรุ่นแรกก็คือจะมีแบตเตอรี่เอาไว้แล้วนะคะ แล้ว step ของพัดลมก็คือจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง step นะคะ สีน้ำเงินและสีเขียว แล้วก็ส่วนตัวซีรีส์สามก็คือจะมีแรงดูดของพัดลมเพียงแค่ระดับเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือลูกค้าท่านไหนสนใจก็คือสามารถสั่งสินค้าได้เลยเช่นกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ขายดีที่สุดในตอนนี้สำหรับ คุณพ่อคุณแม่หรือแม้กระทั่งคนที่รักรถก็ตามนะคะ เราจะเป็นในส่วนของตัวเครื่องดูดฝุ่นนะคะ อันนี้ถามว่าเครื่องดูดฝุ่นนะคะ สามารถดูดฝุ่นในรถ ในพื้นที่บ้านที่มีขนาดซอกซอยเล็กๆได้นะคะ ซึ่งในกล่องอะค่ะ นอกจากจะมีเป็นสาย สายชาร์จแบบนี้ให้ แล้วก็ตัว อุปกรณ์ในกล่องนะคะ ก็จะมีตัวดูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวดูดแบบแปรงมาให้ แล้วก็จะเป็นแบบหัวธรรมดาแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าพิเศษตรงที่ว่าคือไร้สายนะคะ ลูกค้าสามารถเสียบเสียบสายได้เลย แล้วก็ชาร์จแบตไปในตัว หรือถ้าชาร์จแบตเต็มแล้วก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกตินะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คืออันเนี้ย แรงดูดเขาจะอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์ถูกปะ แปดร้อย หรือ แปดพัน แปดพัน
พันครับ
แปดพัน เนาะ สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ แรงดูดจะอยู่ที่ แปดพัน วัตต์ เพราะฉะนั้นใน step ของราคาเนี้ยถือว่าคุ้มและดี แล้วก็แรงดูดค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในณตอนนี้ค่ะ เราจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม สี ก็คือสีขาว สีดำ และสีเขียวเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสนใจก็คือสามารถกดสั่งซื้อได้เช่นกันใน Lazada Shopee ไลน์ แอด แล้วก็รวมไปถึงในหน้าเพจของบริษัทนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนที่สนใจสินค้าตัวอื่นของตัว Artex Electronics สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้เลย หรือมีคำถามต่างๆที่สงสัยก็สามารถสอบถามกับทางน้องๆแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ ค่ะ เรามาในส่วนของรุ่นต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของ Car Air นะคะ ซีรีส์สามนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะวางไว้ตรงช่องของช่องใส่แก้วน้ำได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะแตกต่างกว่าซีรีส์แรกตรงที่ว่าจะไม่มีแบตสำรองในตัว ทุกครั้งที่ลูกค้าใช้งานก็คือต้องเสียบสาย ยู เอส บี ในการใช้งานทุกครั้งนะคะ วันให้ดูในเรื่องของตัวไส้กรองก่อนนะคะ การเปิดไส้กรองเปิดจากด้านล่างได้เลยนะคะ ไส้กรองจะเป็นไส้กรองสามชั้นแบบนี้นะคะ เป็นไส้กรองสามชั้นที่มีในส่วนของคาร์บอน HEPA แล้วก็ คาร์บอน คาร์บอน HEPA แล้วก็ sponge นะคะ อันนี้ก็คือกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นที่มีขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอน แล้วก็ขนสัตว์ขนแมวรวมไปถึงกลิ่นอาหารต่างๆในรถนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานก็คือลูกค้าสามารถเสียบสายจากด้านหลังได้เลย แล้วเปิดการใช้งานนะคะ เปิดปุ่มการใช้งานเปิดที่เป็นจอสัมผัสแบบนี้นะคะ เขาก็จะเริ่มเปิดการใช้งานได้เลยนะคะ โดยที่เขาจะโชว์เป็นไฟสลับสีกันไปอยู่ตลอดนะคะ เพื่อแสดงในส่วนของการทำงานของระบบของตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะในส่วนของซีรีส์สามจะมี step ของพัดลมเพียงแค่ step เดียวเท่านั้นนะคะลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญค่ะ สินค้ารุ่นนี้เราจะมีเพียงแค่สามสีเท่านั้น ตอนนี้ก็คือเป็นสีเขียว สีดำ และสีขาวเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้อะค่ะ ในความแตกต่างของทั้งสองรุ่นอยู่ที่ว่าลูกค้าจะชอบรุ่นไหนนะคะ แต่บอกเลยว่า ห้าร้อย บาทมีทอนแน่นอนนะคะ และสินค้าทุกตัวเรารับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ เรารับประกัน หนึ่ง ปีเลย และที่สำคัญก็คือจะมีในส่วนของการประกันเพิ่มอีก สอง เดือนนะคะ ถ้าลูกค้าทำตามเงื่อนไข และที่สำคัญ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอยากใช้ผลิตภัณฑ์ของ Artex นะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ Shop นะคะ Lazada Shopee แล้วก็เพจของบริษัทได้เลย สำหรับวันนี้วันขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กับ Artex Electronics นะคะ วันนี้เจอกับวันค่ะ วันนี้วันมารีวิวในตัวของ Car Air Purifier นะคะ เป็นตัวใหม่ของผลิตภัณฑ์ Artex นะคะ ณ ตอนนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ คือซีรีส์หนึ่งและซีรีส์สามนะคะ ความแตกต่างของทั้งสองรุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไร อันนี้ต้องอธิบายทีละตัวก่อนเลยนะคะ วันขออนุญาตอธิบายในตัวแรกก่อน นั่นก็คือตัว เครื่องฟอกอากาศในรถที่เป็นตัวซีรีส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีด้วยกันทั้งหมดคือสองสีนะคะ จะมีสีขาวและสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เดี๋ยววันให้ดูในเรื่องของไส้กรองกันก่อนนะคะ ไส้กรองของเราจะเป็นไส้กรองแบบสามชั้นนะคะ สามชั้นก็มีด้วยกันทั้งหมดมีเฮปา มีคาร์บอน แล้วก็สปอนนะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กรองฝุ่นที่มีขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอน และขนสัตว์ขนแมว รวมไปถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้ในรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร กลิ่นควันบุหรี่ หรือแม้แต่กระทั่งกลิ่นรองเท้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ ขนาดของแบตเตอรี่จะอยู่ที่ สองร้อย แอมป์นะคะ สามารถใช้งานได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยววันมาให้ดูในเรื่องของ step การใช้งานนะคะ step การใช้งานอันนี้คือวันชาร์จแบตมาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ การชาร์จแบตก็คือจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สามารถชาร์จแบตแล้วเต็มได้เลย ถอดสาย ยู เอส บี ออกค่ะ การใช้งานจะใช้งานได้สูงสุดนะคะ สองถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ โดยประมาณนะคะ ด้านหลังค่ะจะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดและปิดนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็คือปุ่มปรับระดับของพัดลมนะคะ อันนี้ให้ลูกค้าดูก่อนเลยว่า หลังจากที่เราเปิดพัดลมแล้วนะคะ ถ้าโชว์เป็นสีน้ำเงิน คือระดับพัดลมจะอยู่ที่อันดับหนึ่งนะคะ หากกดอีกทีหนึ่งระดับสองนะคะ จะโชว์เป็นไฟสีเขียวนะคะ ในเรื่องของการดูดอากาศต่างๆนะคะ เขาจะดูดจากช่องที่เป็นช่องรังผึ้งแบบนี้นะคะ สามร้อยหกสิบ องศา หลังจากที่เขาดูดแล้ว เขาจะฟอกอากาศที่สะอาดขึ้นมาที่ด้านบนนะคะ สินค้าทุกตัวในเรื่องของตัว Car Air นะคะ อ่ะ Car Air หรือ Air ขาว
ขาแอร์พี่
Car Air นะคะ เราจะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีทุกตัวนะคะ ไส้กรองมีอายุ หนึ่ง ปีเช่นกันค่ะ แต่แนะนำว่า สามถึงหก เดือน แนะนำให้ลูกค้าถอดออกมาทำความสะอาดได้เลยนะคะ โดยใช้สเปรย์ฆ่าเชื้อหรือแอลกอฮอล์เช็ดที่ผ้า แล้วก็นำไปเช็ดที่ตัวไส้กรองได้เลยนะคะ โอเคไหม